อ่าสังเกตไหมครับไฟ ออกสีฟ้าเลยใช่ไหมครับคุณลูกค้าสังเกตวงกลางนะครับคุณลูกค้า วงกลางจะหมุน นะหมุนเหมือนเหมือนเหมือนพายุนะครับเหมือนพายุทอร์นาโดนะครับจะเฉียงเฉียงอันนี้แหละครับ ทำให้ความร้อนสูงนะสวัสดีครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำแล้วก็ทดสอบเป็นเตาแก๊สเร่งพิเศษ kb ห้า รุ่นเงินทองไหลมาเทมานะครับพร้อมกับขาสแตนเลสกลมนะครับน่าใช้มากสวยนะครับมองแล้วสะอาดนะครับถ้าลูกค้าไปใช้ไว้ในร้านเนี่ยครับถ้าเกิดไว้หน้าร้านนะครับคนเดินผ่านเดินผ่านไปผ่านมามองเห็นเตาแก๊สแล้วมองน่าใช้นะครับเพราะมันจะเป็นสแตนเลสสวยงามนะครับก็ เป็นสินค้าที่ตลาดร้านตลาดไทยแก๊สแนะนำนะครับแล้วก็ภูมิใจเสนอเลยรุ่นนี้ก็ประกอบไปด้วยนะครับ ขาสแตนเลสและก็เตา kb ห้า เกรด A นะครับตัวนี้เกรด A รุ่นเงินทองไหลมาเทมาของไฮแก๊สนี่ครับประหยัดแก๊สด้วยนะครับแล้วก็หัวปรับป้องกันแก๊สรั่วนะครับมีไว้ปลอดภัยนะครับมีไว้ปลอดภัยตัวนี้ตัดแก๊สได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวนี้รุ่นนี้มีรุ่นรุ่นกลางและก็รุ่นสูงนะครับสำหรับรุ่นกลางนี้ก็สำหรับวางพวก หม้อซุปนะครับ หรือหม้อก๋วยเตี๋ยวอะไรแล้วแต่นะครับที่เรา ให้มันเตี้ยหน่อยหรือกระทะที่เราทอดอย่างเงี้ยครับแต่รุ่นสูงนี่สำหรับยืนผัดนะครับมีสองรุ่นนะครับก็เลือกสรรตามลูกค้าที่จะชอบนะครับก็ชมคลิปรายละเอียดนะครับรายละเอียดอยู่ในคลิปนะครับแล้วเราก็ทดทดลองทดสอบไฟได้ด้วยนะครับลูกค้าสนใจก็โทรมาสั่งที่เบอร์นี้นะครับที่เราโชว์ไว้แล้วก็ทาง Facebook ทาง YouTube ทาง ไลน์ ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับก็อย่าลืมนะครับชมคลิปนี้แล้วนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับชมชมคลิปนะครับเชิญครับ ครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำเป็นเตาแก๊สเร่งนะครับ ขาสแตนเลสนะครับขากลมสแตนเลสนะฮะ ดีไซน์สวยงามเลยนะครับของยี่ห้อไฮแก๊สนะครับพร้อมกับ เตา kb ห้า นะครับรุ่นเงินทองไหลมาเทมานะครับซึ่งเป็นเตาหนานะสังเกตเตาหนาสังเกตนะครับจะเป็นรุ่นรุ่นเก่าที่รุ่นต่อท่ออย่างนี้นะครับถ้ารุ่นต่อท่ออย่างนี้นะครับจะทำจะทำโครงเตาได้หนามากนะครับความหนาของเตาเนี่ยจะทำไม่ให้ ความร้อนใช้นานๆไม่ให้บิดงอนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะทำบางใช้หล่อบางเวลาใช้ไม่กี่ปีนะครับฝาก็จะบิดตัวนี้ไฟจะสวยนะครับประหยัดแก๊สด้วยนะครับแล้วก็หนาด้วยพร้อมขาสแตนเลสนะครับขาสแตนเลสขนาด ความสูงประมาณ ห้าสิบเซนนะครับเป็นรุ่นกลางนะครับรุ่นกลางนะครับเป็นรุ่นกลางนะครับอันนี้เป็นรุ่นกลางมีสองรุ่นนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสูงเจ็ดสิบเซนก็รุ่นนี้ก็รุ่นสูงนะครับก็สำหรับไว้ยืนทำนะครับแต่รุ่นนี้นะครับนี่นี่ยืนทำนะสำหรับรุ่นสูงนะครับก็มีสองรุ่น อ่ารุ่นรุ่นกลางรุ่นเตี้ยนะครับกับรุ่นสูงอันนั้นยืนทำอันนี้สำหรับตั้งหม้อซุปนะครับคือเตี้ยลงนะครับหรือนั่งทำก็ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ประกอบด้วยนะครับ หัวปรับป้องกันแก๊สรั่วนะครับของไฮแก๊ส นะ คุณภาพสูงเลยของไฮแก๊สเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับอ่า ไม่ไม่รวมถังนะครับไม่รวมถังถังนี้เป็นถังของเวอร์แก๊สขนาดแปดกิโลนะครับรุ่นใหม่นะครับแต่เราไม่รวมถังนะครับอุปกรณ์นี้ก็มีหัวปรับแรงดันสูงพร้อมระบบป้องกันแก๊สรั่วมีปุ่มกดนะครับสายหลุดสายรั่วตัดทันทีพร้อมสายหนาให้สองเมตรนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองไฟกันนะครับ สำหรับเตาเร่งรุ่นนี้นะครับ ซ้ายมือนะครับเป็นตัวเปิดไฟส่วนขวามือเป็นไฟล่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้นะครับ เอาละ เราเปิดเปิดแก๊สแล้วนะครับ อ่าสังเกตไหมครับไฟ ออกสีฟ้าเลยใช่ไหมครับคุณลูกค้าสังเกตวงกลางนะครับคุณลูกค้า วงกลางจะหมุน นะหมุนเหมือนเหมือนเหมือนพายุนะครับเหมือนพายุทอร์นาโดนะครับจะเฉียงเฉียงอันนี้แหละครับ ทำให้ความร้อนสูงนะครับเนี่ย ความร้อนสูงที่แดงๆนี่เป็นเขม่านะครับ เนี่ย หลีได้ครับหลีได้นะหลีได้ ไอ้ตัวนี้ ด้านขวามือคือไฟล่อนะครับ ไฟล่อคือว่าเนี่ยล่ออย่างเงี้ยอาหารตามสั่งเนี่ยบางทีเขาผัดผัดผัดใช่ไหมแล้วเขาก็ปิดแล้วเขาก็ล่อไฟอย่างนี้พอมาเปิดอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ต้องยิงปืนนะฮะก็ อย่างนี้เลยนะครับแต่เป็นไฟล่อแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ใช้ก็ปิดไปเลยนะครับก็ปิดไปเลยนะครับทีนี้เรา ครับ ไฟสวยนะครับรุ่นนี้ประหยัดแก๊สนะครับ ประหยัดแก๊สแล้วไฟไม่หนีไปไหนนะครับ เนี่ยไฟสวยแต่ตรงนี้เป็นตัวปรับอากาศนะครับอันนี้ถ้าปรับปุ๊บปิดหมดนะครับเปลวแดงนี่หม้อจะดำเราต้องถอนออกมาสักนิดหนึ่งนะถอนมานิดหนึ่งแต่ถอนมากก็ไม่ได้ครับถอนมากไฟมันก็จะหนีต้องให้อยู่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับนี่ฮะ นะครับพร้อมขาสแตนเลสนะครับยึดสวยเลยนะครับตัวนี้ได้เบอร์ห้าด้วยนะ เตาตัวนี้เตาแก๊สตัวนี้ได้เบอร์ห้าด้วยนะครับเตาแก๊สเบอร์ห้าหมายความว่าประหยัดแก๊สด้วย ประหยัดแก๊สถึงเตากว่าธรรมดาที่ไม่มีเบอร์ห้าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับถ้าสนใจนะครับก็โทรสั่งได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้นะครับทั้งมีสูง และเตี้ยกลางสูงกับกลางนะครับเราให้ระบบป้องกันแก๊สรั่วด้วยนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่มีหัวปรับแบบนี้อยู่แล้วจะขอซื้อแต่เตากับขาก็ได้นะครับหรือจะขอซื้อขาอย่างเดียวก็ได้นะครับเพราะว่าขาตัวนี้ใส่ได้กับเตาทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น kb แปด kb ห้า หรือ kb เจ็ด ก็ใช้ได้หมดเลยนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับ สวัสดีครับ